มีมากมายอะไร
เพื่อนเธอนี่ก็
ไม่ได้มี BM ลำโบ
เฮ้ยอยากฆ่าจริง
เราเวลากับรถบรรทุกไปจนความมาเต็มบัลลังก์ของถุงสีดำเป็นคลังมีถุงมือกับรองเท้าบูทเก็บไว้ในตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางวัน ชีวิตฉันมันคงเทกันไป ฉันเข้าใจ เลยเธอไม่เลือกฉันนั้นเข้าใจ ที่เธอไม่คบกับฉันเพราะว่าฉันมันเทไป
เซฟ
ฉันคงต้องยอมรับมัน
นี่ไง
ขอชุบขอชุบ
เขาฟรี
ฉันคงต้องยอมรับมัน ให้ได้
นี่เขาเร็ว
คิดไรกับฉัน
โอ้เอามาโอ้เอามา
ถ้าหากเธอเลือกแบบนั้นแล้วสักวันจะเสียใจ
เธอเขาขอ
ฉันเตือนก่อนและฉันจะไม่ง้อ
โอ้ Oh my god
ใจที่เธอไม่เลือกกันเพราะฉันนั้นเทไป ทำงานอยู่สตูดิโอไม่ใช่นักแสดงแต่ก็เป็นพันลองอยู่ในภัตตาคารไม่ใช่มาแต่
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับความโหดที่ผมใช้เดิมพันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมจากทางร้านของเรานะครับ ราคาแค่ 30 บาทเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ